เขาอะ
ปิดประตูขังเขาอะ ข่มขืนใจ คือไม่ให้เขาไปไหนมาไหนมาไหนได้อะโดยมีอาวุธอะคือไอ้ตัว
อาวุธนะ
มีดกับเครื่องช็อตไฟฟ้า
เขาอะเป็นคนเริ่มก่อน
ไม่เป็นไรตัวนั้นน่ะเพราะว่าเราก็ปฏิเสธไปจะลงชื่อไหม
ยังไม่ลง
ปฏิเสธไม่ลงชื่อนะ
ครับ ผมจะไป ให้ ปากคำในศาล
มาคำชั้นศาลแต่ที่ที่เขากล่าวหานี่เรา
ผม
ปฏิเสธหมด
ผมว่ามันเป็นเรื่องเจตนาผมว่าผมปฏิเสธอะเพราะว่าเจตนาแต่แรกมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับมันเหมือนกับว่า ทำอะไรอยู่แต่ว่าไม่ได้นั่นไม่ได้
ไม่ได้บังคับ
ครับไม่ได้บังคับอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าข้อเท็จจริงคนอื่นๆมีนะหมายถึงว่าพยานหลักฐานอื่นนะ ถ้ารับสารภาพมันก็ไม่ได้บังคับหรอก ซึ่งมันจริงไม่จริงมันก็อยู่ที่ตัวเรา
การประกันตัวสู้ในศาล
ไม่แจ้งข้อหาว่าอะไรวะ
ว่า ว่า
พาบุคคลอายุเกินสิบห้าปี ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร คือน้องเขาอายุสิบเจ็ดปีแล้วพาไปทำไม่ดีไม่ร้ายเขาพาจากพ่อจากแม่เขาไปคืออนาจาร
ผมขอ
แล้วก็
กันตัวสู้ในศาลดีกว่า
ก็เป็นสิ่ง